แต่วันนี้เราอยู่วันสุดท้ายแล้วอะเสียใจ
อี พี สุดท้ายในโซล อี พี นี้เราจะพาไปเก็บตกของช็อป ไอเทมน่ารักที่บอกเลยว่าต้องมี กดไลค์ กด subscribe แล้วไปกัน
หนาว ทุกคนวันนี้ฝนตก อาจจะต้องแบบซื้อร่มแล้วก็ หาย่านที่พอจะไปได้ก็ feel อาจจะเป็น feel ช้อปปิ้งไปละกันนะวันนี้แล้วจะ walk ยังไงคือถือร่มด้วยแล้วก็ walk ไปด้วยมือนึงถือร่มมือนึงถือไม้เซลฟี่แบบนี้หรอ <laughs> มีความลำบากอีกแล้วครบรสมากเลยสำหรับทริป solo trip ฝนช่ำตอนนี้ใส่เสื้อ Heattech นี้ที่เอาเสื้อ Heattech มาด้วยนะคะก็ใส่ Heattech ตัวนึงข้างในแล้วก็ใส่เสื้อคลุมแบบนี้ Today outfit ของเรา ทุกคนเราจะบอกว่าตอนนี้ปวดแขนข้างซ้ายมากเลยถ้าเราคิดว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ถือของอะไรข้างซ้ายทำไมมันปวดแขนข้างซ้ายจังอ๋อถือไม้เซลฟี่ <laughs> คือถือไม้จนปวดแขนนะแกทุกคนต้องสงสารแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ นี่ทุกคนเราเห็นที่คนหิ้วไปขายคือตัวเหมือนแบบ cooling face แต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อตัวนี้ตัวทำกัวซา ตกร้อยกว่าบาทเองทุกคนถูกมากว่าแปรงเขาก็ดูแบบ ทรงได้นะ คิว สีของเรามันไม่มี อันนี้น่าจะขายดีมากหมดแล้ว คนกลิ่นนี้หอมมากเป็น hand cream แปดพันเก้าร้อยวอน หอมแบบ สิ่งนี้คืออะไร แผ่นแปะมาสก์ลดริ้วรอยหรือเปล่า เก้าพันวอน หรือเราควรจะลองไหมอุ้ยอันนี้มีคนบอกว่าดี ตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่เราเจอ item สำหรับแว็กซ์หน้านะคะซึ่งนี่เราดูจากรูป มันเหมือนจะแว็กซ์สามารถแว็กแบบหนวดได้ <laughs> มีปัญหาเรื่องหนวดเหมือนเราไหมมีคนเป็นคนแบบมีขนหนวดอ่อนเยอะนะคะคน ดูจากรูปเอา จริงๆตาลายพอเยอะๆใครเป็นไหมพอเยอะๆก็คือเลือกไม่ถูกแล้วก็ ไม่เอาละกัน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะทุกคน แต่ฝนก็ยังตกอยู่เลย แล้วตอนนี้ก็คือหนาวมาก มือจะแข็งแล้ว แผน ปิกนิกก็คือ พับนะคะ ต้องพับ ต้องเก็บ เราต้องเปลี่ยนแผนละ ยอนนำนะคะ แล้วก็ไปคาเฟ่ โอเค let's go น้องเขายืนตากฝนอยู่คนเดียว บล็อกสาขาใกล้บ้านเราสักตั้งคลิปพอ คือ โอ้ยตัวเองคนกินน่ารักมาก พี่ แต่ว่าน่ารักอะพี่ คิว คิว คนอันนี้ไม่ค่อยเห็นที่ไทยนะ มันเป็นเหมือนแบบ ตัว frame key ที่มีหลายๆอันเป็นเซตให้เลย แล้วก็เลือกไปแบบใส่เอง น่ารักอ่ะหมื่นสองพันวอน เดี๋ยวเราจะมาจัดอันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ไป ไปให้ถึงยอนนำค่ะทุกคน น่ารักมาก อันนี้ตลกอ่ะ มันกวนมาก เดี๋ยวเราจะลองเดิน สำรวจย่านนี้ก่อนนะคะ คนละฝั่งกับฝั่งฮงแดทางออกแปดเก้านะ อันนี้เป็นฝั่งฮงแดทางออกสาม จริงเราเดินไปละรอบนึง แต่ว่าส่วนมากจะเดินแค่ซอยนี้นะคะ เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆด้วย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่คาเฟ่ Antique Cafe นะคะ ซึ่งถ้าเราเดินมาถูกทาง เราจะเจอกับร้าน ขายพวก stationery ที่ ชื่อเมดสีน้ำเงินนะ ซึ่งตอนเนี้ย ตอนก็ไม่แน่ใจว่าเรามาถูกทางไหมนะ จากสถานีนะ มาน่าจะประมาณ ห้านาทีนะ เดินออกมาตรงนี้ เจอแล้ว เรามาถูกทางด้วยนี่ อันนี้เดี๋ยวเราแวะร้านนี้ก่อนเลยนะ ร้าน Made by ซึ่งเป็นร้านขายแบบ ของกระจุกกระจิกน่ารักมาก คนน่ารักมาก แล้วราคาดีด้วยคือ หนึ่งพัน วอนเท่านั้นเอง โปสการ์ดเดี๋ยวอันนี้คือเอาไปแต่งห้องได้เลยทุกคน น่ารัก หนึ่งพันห้าร้อยวอน อันนี้เราจะซื้อไปลองเล่นดีกว่า มันเป็น tattoo skin tattoo skin ร้านนี้นะคะทุกคน Made by แนะนำเลยให้มา มันน่ารักมาก ทุกอย่างเลยแล้วก็ราคาดีด้วย เราซื้อโปสการ์ดกับสติกเกอร์มาหลายใบเลยนะคะ โปสการ์ดก็เดี๋ยวเอาไว้ไปแต่งห้อง แล้วก็เดี๋ยวไป haul ให้ดูในคลิป unbox อีกทีนะว่าเราได้อะไรไปบ้างนะคะ เดินตรงไปอีกนิดนึงแล้วก็จะเจอ Antique Cafe ที่ทุกคนจะมาแนะนำให้มากินตัวลาเต้ที่มีแบบฟองนมอยู่ข้างบน คือเป็นเมนูที่ฮิต ของเกาหลีตอนนี้เลย เอาจริงคนเกาหลีคือเขาเป็นเบาหวานกันไหมถามจริงทุกคน แบบ หวานครีม เบเกอรี่ก็คือชิ้นแบบใหญ่ๆจุกๆ ใครเป็นเกาหลีก็คือ เอ้ยใครเป็นเบาหวานก็คืออยู่เกาหลีไปได้นะทุกคน เพราะว่าเบาหวานเบาหวานจะขึ้นตาเอา มีดวงอีกแล้ว เราได้โต๊ะ จริงคนเยอะมาก ให้ดู ความครีม ครีมมาก ถ้าใครไม่ใช่สายเลี่ยน ก็จะเลี่ยนนะคะ เพราะว่ามีความแบบครีมมี่มากๆ แต่มันโรยด้วยผงโกโก้ข้างบนมันก็จะเข้มๆ ส่วนมากห้องน้ำเกาหลีนะคะ เขาจะอยู่ข้างนอกแล้วเราก็จะต้องมี password จากร้านค้าถึงจะเข้าได้นะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปละสำหรับแบบขนมกับกาแฟเมื่อกี้นะคะของเราสองอย่างใช่ไหมก็ประมาณสามร้อยกว่าบาท ก็ไม่แพงนะเท่าเท่าเท่ากับร้านอื่น แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก แล้วก็เค้กที่เรากินนะคะทีรามิสุก็เขาเป็นแบบกาแฟเข้มๆเลยนะ จริงๆอ่ะเห็นว่าชิ้นใหญ่แต่พอกินจริงๆมันก็ก็กินได้นะทุกคนอันเดียวชิ้นหนึ่งหนึ่งคนก็หมดนะคะ แล้วก็ตัวลาเต้ก็กลมกล่อมดี กาแฟเขาแบบไม่ได้เข้มมากตามภาษาแบบกาแฟเกาหลีมันจะไม่ค่อยเข้มมากใช่ไหม แล้วก็มีความมันมีความ creamy แต่ก็ไม่ได้เลี่ยนขนาดนั้นนะคะ ก็ถ้าใครมาก็ต้องมาลองแล้วกัน เพราะว่าเป็นเมนูที่แบบฮิตมากของเขาตอนนี้เป็นร้านที่เมื่อกี้ตอนเราออกมานะคะโอ้ที่เราออกมานะคะ คือคิวข้างหน้าร้านอะยาวมากแต่เราตอนเราเข้าไปอะโชคดีมากเลยทุกคนที่แบบว่ามีคนญี่ปุ่นเขาทานเสร็จแล้วเขาลุกพอดีนะคะ เราจะเดินกลับไปทางฝั่งฮงแดแล้วก็ไปช้อปปิ้งต่อจ้า ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ แล้วก็มืดมาก วันนี้ก็คือไปไหนไม่ได้เลยทุกคนฝนตกทั้งวัน ก็คงอยู่ได้แค่ย่านๆนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำ mission ถ่ายสติกเกอร์อีกหนึ่งแมตช์ดีกว่า เพราะว่าวันก่อนเราถ่ายไปแล้ว เรารู้สึกว่าโลกมีความโลกเวอร์ วันนี้เดี๋ยวจะถ่ายอีกสักหนึ่ง เราเล็งแล้วทุกคนร้านนี้ นี่ แล้วเราก็เลือกรูปทุกคนทั้งหมดสี่รูป อันนี้ก่อนหนึ่ง สอง สี่อ่าหกรูป แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอา พื้นหรือว่าสีอ่าหรือสีดำทุกคน สีเทา สีเทาแล้วกัน ได้แล้วทุกคน เราเจอเคสน่ารักมาก แต่มันไม่มี Pro Max เลยทุกคน เขาบอกว่ามีแต่ Pro แต่มันน่ารัก ดูดิ อืม อันนี้คือชั้นบนของห้าง Max อะไรสักอย่างนะคะ ที่อยู่ติดกับถนน ขึ้นมาที่ชั้น บี หนึ่ง มันจะมีช็อป Converse แล้วก็จะมีร้านนี้อยู่ นี่เราได้ Griptok มาสองอัน อันละ หกพัน วอนนะคะ เหมือนเขาเซลล์อยู่ ทุกคนแบบเคสน่ารักสุดๆ น่ารักมาก แต่ว่ามันไม่มีรุ่นเรา นี่ราคา แปดพันแปดร้อย วอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกละกัน แล้วก็เป็นของฝากถ้าใครอยากได้นะคะ แล้วก็ดูมาถึงตรงนี้คุณคือผู้โชคดีแล้ว เพราะว่าเราจะเอาไปแจกสำหรับคนที่ subscribe เรา แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ข้างล่างว่าชอบอะไรในคลิปเกาหลีที่เรามานี้หรือสรุปว่าเราจะเอาอันนี้นะคะไปฝาก ถ้าเกิดใครอยากได้ และใช้โทรศัพท์รุ่น iPhone สิบสาม Pro กดไลค์กด subscribe ไว้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ subscribe กดไลค์มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะสุ่มแจกนะคะ อันยองไรอัน โอ้ยน้องเป็นหวัดเหรอเชียว คนนี้น่ารักมากเลยย้อยน้องน่ารักมาก อันนี้ต้องโดนแล้ว น้องต้องกลับบ้านกับเราแล้ว น่ารัก นี่คนนี้น่ารักอ่ะ โซจู เขามี photo booth ด้วยทุกคนธีมกาเกา นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป รองเท้าที่ฮงแดแล้วนะคะ ฝนตกทั้งวันจริงๆทุกคน เมื่อกี้ได้ของจากกาเกามาแล้ว นี่เดี๋ยวไปแกะใน unbox นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาดูรองเท้า New Balance กับ Converse รุ่นนี้สวยมาก โมเดลนี้ น่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่า เราตัวเล็กอะถ้าเราใส่แล้วมันจะตลกหรือเปล่า แต่ว่าหนักอยู่นะคะ อันเนี้ย มีน้ำหนัก ประมาณสามพันบาท จัดแล้วนะคะหนึ่งคู่ นี่แน่ จุกจุกแล้วแล้วชอบมา บัตเตอร์ น่ารักจริงๆ ทุกคนต้องมาร้านนี้นะคะ นี่ ของเขาจะมีความแบบ cute cute กว่าไดโซ น่ารัก ถ้าใครชอบแบบ ใส่การ์ตูนใส่ character cute cute นี่คือต้องมาร้านนี้เลยแปะทุกคน อืม ร้านนี้ เราต้องลงไปในใต้ดิน อืม เลย มันใช่ ราคาดี นี่เมื่อกี้ที่เราเห็นที่แบบนะคะ นี่ตัวนี้ วาย ทู เค ติดไว้เลยว่า วาย ทู เค เอาอันนี้ก่อนเลยหนึ่งไซส์ S เสื้อยืด feel วาย ทู เค เต็มเลยทุกคน แล้วก็จะเป็นแบบ เชิ้ตแบบนี้ใช่เลยที่เราตามหา สิ่งนี้คือถูกต้อง คนร้านนี้ F F รัว F รัวรัว ดูเสื้อยืด อุ้ยตัวนี้ เอาตัวนี้จะแพงหน่อยแต่ว่าได้ แบบมันคือ แบบมันคือถูกต้อง อันนี้ไม่มีที่ไทยแน่นอน ถูกมากคนร้านนี้ ถ้าเข้ามาอยู่ถัดจาก เอ บี ซี นะคะ มองขวาไว้ มันจะมีทางลง นี่อ่ะใครใส่เป็นแบบโยเย่โยเย่เกาะองเกาะอกว่าไป พวกเราตามหาสิ่งนี้มาก อ้าวแต่มันสองสองหมื่นวอน สองหมื่นวอนก็เกือบหกร้อยอยู่นะ ตอนนี้คือ เอฟไม่ไหว นี่ น่ารักอยู่นะ สองหมื่นสามพันวอน เป็น feel แบบ วาย ทู เค Y อะไร ร้านนี้จะเป็นเสื้อแนวแบบเสื้อยืด แล้วก็เสื้อแบบสไตล์ วาย ทู เค ที่กำลังฮิตกัน ทุบจุกจุกหนึ่งถุงใหญ่ จุกจุกกับร้านนี้นะคะ ดีจริง ราคาจะประมาณหมื่นสองพันถึง มีเอาจริงมีตั้งแต่เก้าพันถึงสองหมื่นกว่าวอนนะคะ นี่ร้านนี้ Brand Market แล้วก็ลงไป Underground คิดมากเวอร์ร้านนี้ สวัสดีเช้าวันที่ ที่เท่าไหร่ที่ห้านะคะ แล้วก็เป็น last day in Korea ของเรา ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะไปนั่งคาเฟ่ก่อนเลย ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งแล้ว วันนี้ on time นะคะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่เยอะ เรามีบินตอนสองทุ่ม ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีเมียงดงแล้วนะคะ อากาศหนาวมากทุกคนวันนี้ให้เราน่าจะประมาณสิบองศา เดี๋ยวให้เราดูเราให้ดูไก่ไก่ทอดร้านนี้ นี่ทุกคนนี่ ทูทูเราเคยซื้ออยู่ครั้งหนึ่ง กินอยู่สามวัน มันยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ คืออุ่น อุ่นจนเย็น อุ่นอีกรอบนึงก็คือยังอร่อยอยู่นะคะร้านเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินตามหาโบสถ์เมียงดงก่อนนะคะ เพราะว่าร้านนะมันอยู่ตรงข้ามโบสถ์เลยนะคะนี่ร้านเขาจะอยู่ชั้นบนตึกนี้ ตรงข้ามกับโบสถ์แบบนี้เลย โอเคไป เราจะมีดวงในการได้ที่นั่งอีกหรือเปล่า เราต้องเชื่อในดวงของเรา เราคือคนไทยที่มากับดวงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์สาธุ ได้ที่นั่งแล้ว นี่ทุกคนข้างหน้าเราคือโบสถ์เมียงดง เป็นที่นั่งบาร์ที่มองเห็นโบสถ์ได้ชัดเลย อันนี้เป็นเมนูที่เหมือนจะเป็นแบบ signature ของเขานะคะ เป็นเหมือนขนมหรืออะไรไม่แน่ใจ มันเป็นเซตก็จะมีสามชิ้น แล้วก็เราสั่งอันนี้มาหนึ่ง มื้อนี้ทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย วอนก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ กำลังชมวิว จริงๆคาเฟ่นี้ถ้ามาตอนเย็นๆน่ะจะสวยมากทุกคน เพราะว่ามันน่าจะเป็นแสงสีเหลืองอะไรเงี้ย แต่ก็ยังโอเคนะ เพราะว่ามันบรรยากาศดีมาก ดู อันนี้เป็นตรงที่นั่งที่เป็นบาร์แบบนี้นะคะ เปิดสิบโมงครึ่ง เอ้า ใครเผาอะไรล่ะแม่ <laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้น เอ้า ทำไมไม่อ่ะ เกิดเรื่องราว เราฉันกำลังจะนั่งชมวิวอากาศดีๆ อะไรเนี่ย โห โอ้ยไฟไหม้จริงจังอ้าวดูไฟแลบเลย โอ้ทุกคน เอาไม่หยุดเลย โอ้ ตอนนี้หนาวมาก จมูกแดงไปหมดแล้ว หน้าแดงหมดแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะชิมไอ้เจ้าอันนี้ อุ๊ย ไม่รู้ signature ไหม แต่ว่ามันเป็นขนมหน้าตาแปลกๆที่เราแบบไม่เห็นที่อื่นนะคะ นี่ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อืม มันจะเป็น feel แบบ แป้งพายกรอบๆ แล้วก็หอมๆ อันนี้เป็นไส้ครีมนะคะ มันจะเป็นเซตทุกคน เซตหนึ่งมันจะมีสามชิ้น อืม อร่อย อันนี้อีกรสหนึ่ง อันนี้รส อะไรไม่รู้นี่เป็นแบบนี้ อืม อืม ก็อร่อย มันแปลกมาก เหมือนแบบ ไม่เคยกินที่ไหนเลย แล้วครีมก็แบบไม่หวานนะคะ อืม อร่อย หนาว รอดูลม ดีนะที่เป็นวันสุดท้าย เพราะว่า แสงไม่มีเลยนะคะ วันนี้ถ่ายรูปก็ไม่น่าจะสวย แล้วก็ ลมแรงมาก ก็ไม่มีรุ่นที่เราตามหาอยู่ดี เราคิดว่าจะจัดอันนี้ดีไหม อันนี้สี่หมื่นเก้าก็คือพันกว่าบาท แล้วก็อันนี้หกหมื่นเก้า สี่หมื่นห้า ไนกี้เมียงดงของสวยมาก รุ่นน้องนิวจีนเป็นพรีเซนเตอร์ที่เราเห็นที่โชว์ แปดหมื่นเก้าพันวอน Patchwork นี่สามารถซื้อแบบหมวกเสื้อใดๆ แล้วก็ทำ patch นะคะ มีที่สาขานี้ มันน่ารักมาก น่าจะทำเป็นชั่วโมงอ่ะทุกคน เพราะว่าเลือกไม่ถูก หรือจะเป็นเสื้อแล้วก็รีดติด patch แบบนี้ก็น่ารัก คนอันนี้ ถ้าใครมานะคะแล้วอยากทำ patchwork อ่ะ ก็คือจะต้องมาเอาคิวก่อน แต่ว่าเมื่อกี้คือสรุปว่าเราไม่ได้ทำเพราะว่าคิวมันเต็มไปแล้วนะคะ วันนี้เขาให้มาใหม่พรุ่งนี้ แต่วันนี้เราอยู่วันสุดท้ายแล้วอ่ะ เสียใจทุกคน patchwork มันน่ารักมาก เราช็อปมาแล้วนะคะทุกคนนี่ ร้านนี้ ซึ่งเราได้ตัวรีจูรันราคาดีมา เขาราคาถูกกว่าโอลิฟยังนะคะ ที่นี่ตกอยู่ที่ครีมอยู่ที่เจ็ดร้อยกว่าบาท แล้วก็ตัวมาสก์กล่องละสามร้อย อยู่ในซอยใกล้ๆกับตัวรถไฟใต้ดินเลยนะคะ เจอ เจ ดี Sport กับป้ายเซลล์ มีคำว่าเซลล์เราก็ต้อง ยังไง อย่าได้พลาด ถ้ามันมีคำอุ้ยเซลล์ อย่าบอกนะ นี่ราคาดี นี่ ห้าหมื่นสามพันวอน นี้สวยมาก แสนห้าหมื่นห้าพันนะคะ นี้ก็ลด สรุปว่าเราตัดใจจากไนกี้เมื่อกี้นะคะ เพราะว่าทรงมันก็จะได้ไนกี้อีกคู่หนึ่งไง เราก็เลยจะเอาอันนี้แทน เก้าหมื่นห้าพันวอน เสื้อเซลล์ก็มีตัวนี้ทรงสวยด้วยนะคะ แปดร้อยกว่าบาทเอง แล้วก็ช็อปมา ตอนนี้เรากำลังจะกลับที่พักไปเอากระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวจะไป airport กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปเก็บของแล้วก็ไปขึ้น bus กัน เรานั่งรออยู่ที่บัสนะคะ ขายที่เป็นเงินสดนะคะ เหนื่อยมากทุกคนวิ่ง นี่เครื่อง self check in นะคะ เอาล่ะทุกคนเปิดประสบการณ์อีกแล้ว self check self bag drop นะคะ คือการทำการโหลดกระเป๋าด้วยตัวเอง ซึ่งอันนี้เรายังไม่เคยทำเลยนะ ครั้งแรกที่เจอแบบนี้นะคะ อาศัยการบินเจจู แต่ว่าเขามีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยก็ไม่ต้องห่วง ทำยังไงนะ
아, 잘하는데. 그만해, 이제 그만 알았어.
แล้วเขาก็จะปริ้นออกมาแบบนี้ เขาก็ทำให้เราเพราะเราทำไม่เป็นนะคะ สแกนพาสปอร์ต boarding pass แล้วก็เอากระเป๋าวางด้วยนี่ใบเคลมกระเป๋านะคะ กรณีที่มีปัญหา โอเค นี่นะคะคือตู้ tax refund จะอยู่หลัง gate E พอดีของ Terminal วัน ตอนนี้คือยมมาก ไม่สามารถรับอะไรที่นี่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องการหาข้าวกินอย่างเดียว เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลย โอเคฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ไปกินจ้า จะได้กลับประเทศไหม ลืมกระเป๋าไว้ที่ immigration ตอนเข้าเมือง ทิ้ง ทุกคนอะดูกระเป๋าก็ไม่เล็กนะ ลืม นี่นะคะ เวลาลืมก็คือ เดี๋ยวบอกว่าถ้าใครแบบอีมีเจเขาให้โทร ให้โทรตรงนี้โทรเข้าไปแล้วเจ้าหน้าที่จะคุยกับเรานะคะ โอเค ลืมได้ไงอ่ะน่าจะหิวข้าวแหละในใจคิดแต่จะกินข้าว